ดังนั้นความศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เองจึงกลายเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของปราสาทตะเปียงเตียนี่เองนะคะ จึงกลายเป็นอิทธิพลหรือมีอิทธิพลต่อชุมชนนะคะ ในพื้นที่แถบนั้นนะคะ แล้วทีเนี้ยบทบาทของปราสาทเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ จากการที่เราได้ศึกษาของอาจารย์พิศักดิ์นะ อาจารย์พิศักดิ์บอกว่าบทบาทที่ได้จากปราสาทตะเปียงเตียเนี่ยนะ ไม่ว่าแต่เป็นงานประจำปีนะ บทบาทในด้านของการศึกษา ผู้คนสามารถที่จะเข้าไปศึกษาดูประวัติความเป็นมา นักวิชาการ นักศึกษา นักวิจัย หรือ กลุ่มคนที่ต้องการจะไปทำยูทูบเบอร์นะคะ สื่อออนไลน์ สื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรต่างๆ จะไปหาความรู้หรือจะไปถ่ายทำวิดีโออะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ ก็กลายเป็นบทบาทในด้านของการศึกษาด้วย แล้วก็บทบาททางสังคม ไม่ว่าแต่จะเป็นในเรื่องของการเมืองการปกครอง ผู้นำชุมชนก็จะไปหาเสียง มีการประชุมชุมชนก็จะไปประชุมอยู่ในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ดังนั้นปราสาทตะเปียงเตียจึงถือว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของชุมชน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เพราะสังเกตดูว่าถ้าเวลาไม่ไปที่นั่นหรือไม่ทำกิจกรรมที่นั่นอาจจะรู้สึกว่าชุมชนเขาไม่เอาด้วย ดังนั้นผู้นำชุมชนเนี่ยถ้าจะไปหาเสียงหรือถ้าจะมีการไปประชุมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าสามารถเข้าถึงปราสาทตะเปียงเตีย หรือเข้าถึงสัญลักษณ์ที่เป็นจิตวิญญาณของชุมชนได้เนี่ย ชุมชนเขาจะค่อนข้างที่จะฟัง ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญ แล้วก็ค่อนข้างที่จะติดตามเรานะคะ